ตอนนี้เราท่านทั้งหลายจะได้เข้าสู่พิธีการในการประกอบศาสนพิธี บูชาพระรัตนตรัย เชิญคุณโยม ธีรวดีอิสระกุณอยุธยาได้เป็นประธานในการ บูชาพระรัตนตรัย
ญาติโยมที่นั่งอยู่ทั้งหมดประนมมือรับไหว้เจ้านาค กราบ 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 ว่าตามลูก ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ซาบซึ้งในน้ำใจของท่าน ท่านมิใช่พ่อ มิใช่แม่ ก็เหมือนพ่อเหมือนแม่ ที่มีน้ำใจ ร่วมในการบรรพชาอุปสมบทของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมรับ น้ำใจนี้ เพื่อที่จะได้ ปฏิบัติตน ให้สมกับการเป็นพระในพระศาสนา พวกกระผมทั้งหลาย อาจจะมิได้ไปตอบสนองคุณ ในด้านต่างๆแต่ขอเอาบุญคุณ ที่ข้าพเจ้าบวชครั้งนี้ ไปอุปถัมภ์ท่าน ทุกเมื่อทุกโอกาสเทิน กราบสามครั้งลูก กราบ กราบ เจ้านาคยื่นผ้าไปหาให้คุณพ่อคุณแม่ มอบแล้วกราบสามครั้งอย่างตั้งใจ กราบ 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 นั่งพับเพียบลง ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า อานุภาพแห่งพระธรรม อานุภาพแห่งพระ อริยสงฆ์ จงมาอำนวยพร ให้เจ้านาคทุกคน จงได้รับการบวชที่ประเสริฐ พ้นจากอุปสรรคนานับประการ และขอให้การบวชครั้งนี้ จงมีอานิสงส์ คือความเจริญ ด้วยคุณความดี ปรากฏแก่พ่อแม่และญาติพี่น้อง พวกกระผม ตั้งใจ และมีความมุ่งมั่น ว่าบวชครั้งนี้เป็นการบวช เพื่อยกระดับจิตของตน ไม่มีความบกพร่อง และขอการบวชนี้แหละ เป็นปัจจัยเกื้อหนุน ให้คุณพ่อคุณแม่ คลายทุกข์ คลายโศก คลายความเดือดร้อน ที่ลูกคนนี้เคยประมาทพลาดพลั้ง ที่แสดงออกด้วยกายแบบ ขาดความเคารพ แสดงออกด้วยวาจาที่พูดคำหยาบล่วงเกินท่าน แสดงออกด้วยใจเคยเกลียดเคยเศร้าหมอง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทราบเถอะว่าการกระทำมาทั้งหมดนั้น เป็นการกระทำที่ ยังไม่ได้ พัฒนาตน เป็นความอ่อนแอ ในเรื่องของการเอาชีวิตไปรับใช้โทสะ ทำกับแม่ก็ได้ทำกับพ่อ ความอ่อนแอที่เอาชีวิตไปรับใช้โลภะ ต้องการอะไรต้องให้ได้ตามที่ต้องการลืมไปว่าแม่พ่อ ท่านเหนื่อยขนาดไหนหนักขนาดไหน เอาชีวิตนี้ไปรับใช้โมหะ เถียงท่านได้ ว่าท่านได้ โต้แย้งท่านโดยความรู้สึกว่า ไม่มีความ เกรงใจไม่มีความละอาย วันนี้ขอโอกาสแก่คุณพ่อคุณแม่ ท่านทั้งหลาย ผมพวกผมเชื่อ ว่าพ่อไม่เคยจำในการกระทำของผม เชื่อว่าแม่ไม่เคยจำ ใครในโลกนี้ที่มีใจเอื้อ อำนวยพรให้ชีวิตอย่างพวกผมเจริญก้าวหน้าได้ คุณแม่ครับ คุณพ่อครับ ขอโอกาสเถอะให้ผมเข้ามาบวชให้แม่นะครับ ผมเข้ามาบวชให้พ่อนะครับ นั้นลูกมีคำใดที่จะพูดกับพ่อกับแม่ คลานเข้าไปลูกไปหาคุณพ่อของตน ไปหาคุณแม่ของตน เชื่อว่าเกือบตลอดชีวิตตั้งแต่หนุ่มมาไม่เคยแม้กระทั่งแตะขาแม่ แม้กระทั่ง พูดกระซิบ ให้คุณแม่ได้ฟังเสียงของลูกน้อย บางทีผมแม่จะพูดสักคำ กลายมาเป็นความรำคาญ แม่ไม่ต้องพูดมากผมโตแล้ว วันนี้ ลูกขอโอกาส คุยกับพ่อแม่เลยลูกคุยเรื่องที่ลูกอยากจะคุยก้มเข้าไปแทบตัก คุยกับท่านให้ได้ เชื่อว่าไม่ใช่วันเดียวนะลูก เป็นสิบสิบปีไม่เคยมีโอกาสมานั่งคุยกับแม่เลย ไม่มีโอกาสนั่งคุยกับพ่อเลย กับใครเราคุยได้หมด คำไพเราะเราคุยหมด แต่พอเจอหน้าแม่เท่านั้น รู้สึก ไม่เหมือนกับ ที่แม่รักเราลูก ความรักของแม่ความรักของพ่อ เกินที่จะเอาอะไรมาอธิบายบรรยายนอกจากบอกว่าชาตินี้ คำว่าแม่ลืมเธอไม่มีแล้วพ่อลืมเธอไม่มีแล้ว ถ้าเธอได้กล่าวคำที่ต้องการจะพูดจะบอกกับท่าน กราบลงแทบตักลูกกราบแล้วก็ถ้าแม่พ่อเห็นด้วย ว่าลูกเข้ามาบวช ก็มอบผ้าไตรนั้น ให้แก่ลูก อ้าวแล้ว พ่อแม่ว่าตามเอามือ เอาผ้าใส่มือให้ลูก ลูกเอ้ย ไม่เชื่อว่าแม่ได้เห็นผ้าเหลืองลูกวันนี้ อ้าวพ่อแม่ว่าตามลูกลูกเอ๋ย บวชให้แม่ได้บุญนะลูกนะ บวชให้พ่อได้บุญนะลูกนะ บวชให้พี่น้องทุกคนที่มาวันนี้ได้บุญ เจ้าหน้าทุกคนก็กล่าวตอบว่า คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องทั้งหลายครับ ผมจะเอาอานิสงส์การบวชนี้ เป็นปฏิการะตอบ แก่ท่านทั้งหลาย จงได้มีความสุข ไปไหนมาไหน ให้ปลอดภัย เจริญก้าวหน้า ในพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี ตลอดกาลเป็นนิจเทิน น้อมตัวลง พ่อแม่สาธุ กราบ กราบ เอาผ้า ใส่ใส่อุ้มมือ กล่าวคำขอบรรพชาอุปสมบท เอ หนึ่งสองสาม
เอสาหังภันเต สุจิระปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ
เวลานั้นก็
ละพยา
เอาเก้าอี้มาอาจารย์
ครับ
ตัสสะภะคะวะโต
พ่อป้า
ไปห่มผ้าแล้วก็ให้ศีลที่นู่นเลย
ที่ไหนข้างบนนั่นเหรอ
หรือจะให้ที่นี่
ได้ที่นู้นก็ได้
ที่นู่นปุ๊บแล้วก็รับบาตรแล้วก็เดินไปที่ลานหินโป่งเลย
ครับ
จิระ
รับบาตรที่ไหน
ไม่ต้องกลับมาที่นี่
รับบาตรที่ไหน
รับบาตรที่ลานหินโป่ง น่าจะสะดวกกว่าที่นี่
รับรับศีล
รับศีลที่ที่ตรงที่ห่มผ้าที่ห้อง
ข้างบนนั่นเหรอ
ครับ
พอเลยที่
รอ
ได้โอเคเอาได้ได้
พอลงมาตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกหลวงพ่ออีกทีนึงว่าเณรจะลงมาแล้ว จะได้หลวงพ่อ
ตติยัม
เป็นบอกบุญยก
สุจิระปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ละพยาหังภันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเยปัปปะชัง ละพยังอุปสัมปทา อะหังภันเต ปัพพชังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิทะเหตวา ปปาเชทะมังภันเต อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิอะหังภันเต ปัพพชังยาจามิ อิมานิกาสายานิ วัฏฐานิทะเหตวา ปปาเชทะมังภันเต อนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิอะหังภันเต ปัพพชังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิทะเหตวา ปปาเชทะมังภันเต อนุกัมปังอุปาทายะ
นั่งพระเพียบลงจีวรอยู่เหมือนเดิม บัดนี้เธอทั้งหลาย เข้ามาขอบรรพชาอุปสมบท ด้วยมีความศรัทธามั่นคง ในพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ความมั่นคงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็คือความมั่นคงในชีวิต อันชีวิตเรา มีเรื่องอื่นเยอะแยะแต่ไม่มั่นคง เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปตาม อายุขัย แต่พระรัตนตรัยที่มั่นคงในใจใคร คนนั้นจะ ปัดเป่า ทุกข์ยากลำบากของตน เพราะองค์พระรัตนตรัยก็คือ องค์คุณที่ปรากฏในตัวเรา มีเมตตาปัญญาบริสุทธิ์เป็นต้น อยู่ตราบใดเราพบสุขพ้นทุกข์ตราบนั้น ในเมื่อเรามั่นคงในพระรัตนตรัยตามเจตนา แต่ ก็มีสิ่งที่ต้องรับรู้ว่าใจนี้มันมันพลิกแพลงของมัน มันอ่อนไหวรับอารมณ์ง่าย เข้ามาทางตาก็แปรค่าอย่างทางหูทางจมูกลิ้นกายใจ มันแปรค่า ทำให้ความมั่นคงนั้นงอนแง่น เจือจางไปก็ได้ พระองค์จึงให้เครื่องมือ คุ้มครองใจไม่ให้ตก สู่ความ ชั่วร้าย ให้ความเป็นพระของเราอยู่เสมอต้นเสมอปลาย ให้ความเป็น ผู้ประเสริฐอยู่เสมอต้นเสมอปลาย เรียกว่าตะจะปัญจกะกรรมฐาน กรรมฐานมีผมเป็นเบื้องต้น ที่เราจะต้องเอาไปฝึก และเรียนรู้ เดี๋ยวนี้เรามักได้ยินคำว่า นิมนต์พระกรรมฐาน มาบิณฑบาตที่นั้นนิมนต์พระกรรมฐานมาที่นี้ ที่จริงกรรมฐานนะต้องมีกับพระทุกรูป องค์ใดไม่มีกรรมฐานองค์นั้นไม่ใช่พระ สันฐานที่ตั้งของสติ เป็นหลักของกรรมฐาน ฉันขอให้ทุกคนได้เข้าใจไว้บ้างว่ากรรมฐานต้องมีกับพระทุกรูปไม่ใช่เฉพาะบางรูป ใครขาดกรรมฐานคนนั้นก็ เป็นคนที่ไม่มั่นคงในชีวิต ฉะนั้นเราตอนนี้ไปก็ รับเอาพระกรรมฐาน ไว้เป็นหลักครองใจว่าตามเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นักขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นักขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เกสาคือผมที่อยู่บนศีรษะโลมาขนตามร่างกายนะขาเล็บปลายนิ้วมือนิ้วเท้าทันตาตะโจ ฟันที่อยู่ในปาก ผมขนเล็บฟันหนังทั้งหมดนี้เป็นของที่ไม่ได้งดงาม